มีข่าวมาอัปเดตพวกเธออีกแล้วเธอจำได้ไหมว่าคราวที่แล้วอ่ะที่มีข่าวเรื่องตู้ Catch 22 อ่ะเรื่องทรงผมใช่ไหมว่าเป็นแนว Wolf Cut แล้วก็เป็นแนวกรีกแนวโรมันอ่ะแล้วมันตรงมากใช่ไหมอันนี้ก็เป็นข่าววงในจากคุณลุงคนเดิมนะเธอดูเนี่ยอันนี้เป็นข่าววงใน มาค่ะตู้หน้าอันนี้คือมาจาก คุณลุงคนเดิมน้ำ sea god rerun นะคะอันนี้คือ rerun นี่ไง sea god เห็นไหม sea god ข้างล่างนี้นะ ก็มาเป็นการ์ดโซล่า limited ของเคเลบตามด้วยการ์ด birthday แล้วก็เป็นการ์ดรวม sea god เคเลบการ์ดวันเกิดการ์ดรวมเนี่ยก็เหมือนกันเห็นไหมอันนี้คือเหมือนเดิมเลยเนี่ยคือเรียงเขาจะเรียงให้เราดูว่าอันไหนมาก่อนเนี่ย according to uncle เห็นไหม <laughs> มันจะเริ่มที่โพไซดอนก็คือไอ้นี่แหละ sea god อะเธอ sea god นะไหเฉินตามด้วยเหมือนเดิมเลยก็คือการ์ดโซล่าของเคเลบแอปเปิลนะอันนี้ก็คือพระอาทิตย์โซล่าใช่ไหมตามด้วยวันเกิดของไซรัสแล้วก็เป็นการ์ดรวมอันนี้ mix pool อันนี้ข้อที่2ก็คือการ์ด rerun ของ sea god อ่ะการ์ดเนี้ยจะมาแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นข้อที่3ก็คือการ์ดเคเลบใช่ไหมโซล่าจะมาช่วงวันที่28ของเดือนนี้ข้อสุดท้ายก็คือการ์ดใหม่การ์ดโซล่าใหม่จะมาช่วงเดือนที่6เดือนมิถุนา อันนี้คือเป็นโพสต์ที่คุณลุงคนเดิมของเราอ่ะโพสต์ในหวยป๋อใช่ไหมโพสต์เสร็จปุ๊บแป๊บเดียวอ่ะเขาก็ลบทันที แล้วก็แบบคนที่เอามาลงก็คือแคปหน้าจอมาทันนะคะ ก็เลยเอามาแชร์กันต่อก็จะเห็นว่าจะไม่มีชื่อคนโพสต์นะเพราะว่าเราเซ็นเซอร์ทุกคนอ่ะเขาเซ็นเซอร์ชื่อกันไว้หมดเลยอันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็นี่เป็นข่าวลือการ์ดใหม่ของ rafayel นะเธออันนี้คือที่พี่สาวจีนนะเขาคุยกันเนี่ยเขาก็บอกว่า การ์ดใหม่โซล่านะมาเดือนที่6คนเนี้ยข้างล่างเนี้ยบอกว่าไม่ใช่ว่าเดือนไม่ใช่ว่ามาเดือน7หรอเห็นไหมคนเนี้ยบอกว่าเดือน7นะคนเนี้ยเนี่ยเดือน7คนนี้บอกเดือน6เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเดือน6เดือน7แต่น่าจะมาช่วงนั้นแน่เลยเป็นการ์ดใหม่นะเธอเขาบอกว่าการ์ดใหม่ของ rafayel นะเธอ จะเป็นการ์ดมีผมยาวแล้วก็สวยมากหล่อมากแล้วก็แบบ strong มากอันนี้คือเขาแปลมาให้แล้วนะว่า เนี่ยอาจจะ อย่างแรกเนี่ยพูดเหมือนเมื่อกี้เลยที่เราคุยกันไปว่าเป็นการ์ด rerun ใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะมี การ์ดรวมใช่ไหม แล้วก็จะมีการ์ดใหม่ช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาช่วงเนี้ยของนางปลา แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงเดือนไหนกันแน่นี่ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นผมยาว แต่ไม่รู้นะว่าจริงไหมเป็นแค่ข่าวหรือว่าน่าจะผมยาวรู้แต่ว่าคือสวย <laughs> คือเป็นการ์ดที่สวยมากนะเธอ แล้วคุณลุงคนเดิมก็บอกว่าไอ้ combat power ก็คือพลังต่อสู้อ่ะคือแรงมาก แข็งแกร่งมาก ก็ต้องรอดูนะคะเธอ และนี่ก็คือคนเขาก็เอามาอัปเดตไทม์ไลน์ใหม่เธอว่าหลังจากการ์ดเซนไปใช่ไหม เออหลังจากการ์ดเซนก็จะเป็นการ์ด rerun ซึ่งมาแค่อาทิตย์เดียวนะ sea god อะแล้วก็ต่อด้วยการ์ดโซล่าของเคเลบซึ่งที่ ไม่มั่นใจว่าจะจริงไหมนะ เออ ตามมาก็จะเป็นการ์ดวันเกิดของไซรัส แล้วก็จะเป็นตู้รวมค่ะเธอ ตู้รวม5เนี่ยเป็นแบบนี้ คราวนี้เธอดูดิว่าการ์ดเคเลบอะการ์ดโซล่าของเขามาเร็วมากอะเขาเพิ่งเปิดตัวไปเดือนมกราเองนะ เออ ไม่น่าเชื่อนะฉันนะยังคิดในใจว่าไม่น่าจะใช่นะ เพราะมันไม่เหมือนปีที่แล้ว มันไม่เหมือนตอนไซรัสไง แต่อันนี้คือถ้าใช่อ่ะ คือมันเร็วมากเลยนะเธอ มันจะเร็วมากจริงๆ มากี่อาทิตย์เองอะเนี่ย วันที่28มีนา2อาทิตย์